ครับก็สวัสดีตอนสายๆครับผมสุผู้สุคนครับพามาเลาะ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาอีกโคกหนึ่ง มาเบิ่งเป็นนอเพกหรือว่าดอกกระเจียวนะครับผม บ่รู้ว่ามีบ่พี่น้องครับจังไดก็ซุ่มๆมาหา ถ้ามันได้อยู่ได้กินตอนนี้ฟ้าก็ฮ้องครับคือจังฝนสิตก <laughs> ที่ทานฝนตกบ่ซั่นเด้เอาลองหาเบิ่งครับผม ย่างมาตั้งโดนครับพอละดอกนึง นี่ครับผมดอกกระเจียว เจียวแดงครับผม วิธีเก็บด้วยครับเด้อให้ดึงเอารถครับ ถ้าเอามีดปาดนี่ลางเทีย ส่วนที่เหลือมันสิเน่านะครับเฮ็ดให้แมลงหรือหนอนไปเจาะกินนะครับลางเทียมันอาจสิกินฮอดหัวเนาะ ดึงเอารถครับมันสิขาดมองหัวพอดี ถ้าบ่ขาดมองหัวก็บ่เป็นหยัง นี่ครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้ นี่ให้มันขาดมองหัว กบไว้ครับบัดนี้ บ่ให้แมลงลงไปกิน เอาถุงมาใส่ไม่รู้ว่าสิได้จากดอกนะครับลองหาเบิ่งกัน เสียงฟ้าฮ้องครับผม นี่ดอกหนึ่ง มันคือแก่เร็วแหละ ดอกนี้แก่ แก่เสย แก่ก็เอานะครับมันหายาก จุ๊บนี่ สอง ต้นหน้านี้ดอกหนึ่ง งามอยู่ครับ สำนีกำลังพอกิน นี่ครับผม กำลังพอกิน งามครับ นี่ ปลานี่อีกประมาณอาทิตย์หนึงก็น่าสิเขียวแล้วครับ ปลามันก็เริ่มฟื้นโตพี่น้องครับใบไม้กำลังโป่งใหม่ๆ ประมาณอาทิตย์หนึงน่าสิเขียว บ่ค่อยมีครับดอกกระเจียว ดินมันยังแห้งอยู่ครับผม นี่ดอก เดี๋ยวเบิ่งดอก ดอกอันนี้ก็เป็นดอกคล้ายๆดอกกระเจียวครับผมคล้ายๆดอกกระเจียวขาวเนาะแต่ว่าบ่แม่นครับ เป็นดอกสีม่วงอันนี้เป็นดอกหญ้าครับผม ดอกหญ้าเนาะครับเนาะ บ่ค่อยนิยมกินเพราะว่าหมองกินมันบ่มีครับมันมีดอกขึ้นมา บ่มีก้านนะ ดอกหญ้า สวยดีครับสีม่วง ตัวหน้านี่ดอกนึงครับ ดอกเดียว เริ่มแก่ งาม ไปลวกกินนะครับผมกินกับน้ำพริก หรือว่าเอาไป ออมใส่กบใส่เขียด นี่ครับ กินได้ทั้งดอกและก้านครับผม อ่ะก็ลองหาไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็กำลังได้4 ดอก ย่างมาไกลเติบ หาของป่าก็บ่ได้ง่ายนะครับบางมื้อบ่ได้หยังก็มีครับ เดี๋ยวไปสู่ลูกตาก็บ่เห็นดอกกระเจียว ปกติมันขึ้นหลายนะมองนี่ถ้ายามมันขึ้น รอฝนอีกจักหน่อยครับผม อันนี้ก็เป็นป่าเพกครับเพกกะบ่ทันได้ขึ้นป่านี้นะครับ เนี่ย บ่ทันได้ปงนอเดียว อันนี้คือกระเจียวขาวครับผมเนี่ย กระเจียวขาวบ่รู้ว่าเอาของใด มันอยู่ นี่ แซ่บคือกัน อีกดอกนึงครับผมกำลังขึ้น สองดอก นั่นดอกนึงเห็นไหมครับ กระเจียวขาว นี่ดอกนี้เลย นี่ครับผม อุ้ยงามเลยครับหอม ดอกนี้หอมมาก ดอกหนึ่งครับผม อู้อ่อนๆเลย โอ้ย เสียดายครับผม <laughs> หัก ดอกนี้อยู่เลิก ดอกหนึ่ง ก็ได้อยู่ ที่รอดจากฝนมาเนาะมือเนี่ยมืดมาแล้วครับผม ฟ้าก็ห้องนะอยู่นี่ดอกนึงเจียวขาว นี่ครับ มีดอกหนึ่ง ดอกนี้ อ่อนๆเลย นี่ครับ อ๋ออยู่ลึก อ๋อนี่ครับ ขามันบ่ได้ดอกได้ส่ำนี้ นี่ครับงามๆเลย เจียวขาว กำลังเหมาะครับ นี่ครับผม มีอยู่ห่างๆครับผม โคกหนึ่งก็มีอยู่ดอกสองดอก <laughs> นี่ย่างมานี่ก็บ่ค่อยเห็นแล้ว มันบ่ทันได้ขึ้น ตอนมันขึ้นหลายๆผัดบ่มาเก็บ <laughs> มักมาเก็บตอนมันหายากๆครับผม บ่ค่อยมี ขาวๆนี่แม่นบ่ บ่แม่น ผลมาแล้วครับ สามดอกตัวเนี่ยพุ่นดอกหนึ่ง คือแก่ไว้แต่ บ่เห็นมัน เอาดอกนี้ดอกเดียว นี่ แก่ครับผม แก่ ครับผมตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ <laughs> ฝนไล่แล้วพี่น้องครับก็คือสิพอซ้ำนี่เนาะดอกกระเจียวเขาก็ได้ พอได้จิ้มน้ำพริกครับผมประมาณ10ดอก12ดอก เนาะมันบ่ค่อยออกหลายเพราะว่า ดินมันแห้ง มันออกดินแห้งๆครับผมนี่ฝนก็ตกบ่ค่อยแห้งหรอกครับ ฟ้าห้องอยู่นี่โทรศัพท์ผมก็ปิดแล้วครับถ่ายอยู่นี่ก็เป็นกล้อง GoPro นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ย่างไกลเติบครับขาม ภูขามโคกมาหอดอีกโคกหนึงโคกนี้ไฟบ่ค่อยไหม้แต่ว่ามัน บ่ค่อยออกคือกันเอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจียวเฮา ป่ามันกำลังฟื้นโตครับผมนี่กำลังเขียวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ได้หาของป่าได้หาเก็บเห็ดกันโคกนี่ก็เห็ดละโงกดอกใหญ่อยู่นะ เก็บปีไก่นี่ มาแล้วบัดนี้ล้มมาแล้ว